Legacy มุ่งมั่นผลิตสินค้าคุณภาพ โดยมาตรฐาน 3 High High Innovation High Quality High Care เราจึงมีแผนก Product Quality Assurance มาตรวจสอบคุณภาพสินค้าแบบมืออาชีพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทุกคนแบบ 100%
มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะกระบวนการตรวจสอบอย่างแรกเราเรียกว่า part screening Part screening เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่รถอะค่ะมาจอดปุ๊บทางคลังอะค่ะเขาก็จะมีการเอาเอกสารไม่ว่าจะเป็นใบส่งของ COA มาส่งให้ หลังจากได้เอกสารพวกนี้แล้วเราจะมาตรวจสอบดูว่าจำนวนล็อตข้อมูลที่ส่งตรงกับที่เราต้องการไหม COA ตรงกับสินค้าไหมอย่างเงี้ยค่ะมาตรวจรายละเอียดให้ครบถ้วน ขั้นตอนต่อไปก็คือทางคลังก็จะเอาสินค้านะคะยกสินค้าขึ้นมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักเนี่ยจะเป็นการชั่งน้ำหนักทุกลัง เพื่อให้ดูว่าสินค้าข้างในเนี่ยสมมติเราบอกว่าบรรจุประมาณ 50 กล่องต่อลัง น้ำหนักก็จะมีค่าอยู่ช่วงอยู่ว่าบวกลบเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าสมมติน้อยหรือขาดกว่านี้เขาก็จะสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าสินค้าในนั้นอาจจะครบหรือไม่ครบเป็นต้น หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วทางของ QA ค่ะก็จะตรวจสอบดูว่าสินค้านั้นๆน่ะที่มันเขียนว่าระบุไว้ที่ข้างลังเป็นล็อตนี้นะตรงกันหรือเปล่าเขาก็จะมีการหยิบสินค้าขึ้นมา แล้วก็มาแกะดูของข้างในว่าตรงกับที่กล่องหรือเปล่า บางกรณีเราเคยเจอนะคะว่าสินค้าข้างในเนี่ยมันไม่ตรงกับข้างนอก เราก็สามารถที่จะ reject ของกลับไปได้เลย Part ถัดไปก็จะเป็น part ที่1 part ที่1เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบแบบไม่ทำลายตัวอย่างนะคะ ซึ่งในการตรวจสอบแบบไม่ทำลายตัวอย่างเนี่ยเราก็จะมีหลักตรวจสอบจำนวนชิ้นที่สุ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะสอดคล้องกับประกาศมาตรฐาน MIL Standard 105E และสอดคล้องกับประกาศของกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์ด้วย วิธีการสุ่มตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นการสุ่มตัวอย่าง เพื่อให้เป็นตัวแทนที่ดีของล็อตก็จะมีการสุ่มตัวอย่างแบบกระจาย อย่างเช่นสมมติมีสินค้ามาทั้งหมด 10 พาเลตเราก็ต้องสุ่มให้ครบทั้ง 10 พาเลตเลย เพื่อให้เป็นตัวแทนที่ดีของล็อตว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าสินค้าช่วงต้นๆมีน้ำหนักเยอะแล้วช่วงกลางๆน้ำหนักจะหายไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำการเอาตัวอย่างที่สุ่มได้มาชั่งน้ำหนักว่าตรงไปตามประกาศของชั่งตวงวัดหรือเปล่า ก่อนที่จะชั่งน้ำหนักก็จะมีกระบวนการของการตรวจสอบความเรียบร้อย ไม่ว่าจะมีเป็นรอยชิงเป็นรอยซีลว่ามีรอยซีลครบ2ด้านไหมมีชิงเรียบถูกต้องตรงตามข้อกำหนดของเราหรือเปล่า จากนั้นก็จะทำการชั่งน้ำหนัก แล้วก็ใช้โปรแกรมคำนวณ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้ในการตรวจสอบเนี่ยค่ะเป็นโปรแกรมเดียวกับที่ของกระทรวงพาณิชย์ใช้เลย Part ต่อไปก็คือเรียกว่า part ที่ 2 ก็จะเป็นการสุ่มตรวจสอบแบบทำลายตัวอย่าง ก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพภายในของสินค้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการ sensory การตรวจคุณภาพภายในทั้งหมดนะคะจริงๆรายละเอียดมันเยอะมากเลยเดี๋ยวให้น้องที่อยู่หน้างานเล่าให้ฟังดีกว่านะคะ
ขั้นตอนในการตรวจสอบแบบทำลายนะคะเราก็จะตรวจกับสินค้าทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นออไลซ่านะคะ สินค้าขายดีของเรานะคะ เริ่มต้นก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยสมบูรณ์ภายนอกของผลิตภัณฑ์ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะลองแกะกล่องมาเพื่อดูความสมบูรณ์ของขวดนะคะ ก็ลองทดสอบแกะดูค่ะ ว่าสามารถเปิดใช้งานได้ง่ายหรือเปล่านี่ค่ะ จะนำซองกันชื้นออกมาตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าน้ำหนักที่เราเห็นว่าโดย gross weight ของเขาเนี่ยผ่านมาเพราะว่ามันเป็นน้ำหนักของซองกันชื้นหรือเปล่าที่ไปบวกน้ำหนักเพิ่มแล้วก็คอยเช็คความเหวี่ยงของซองกันชื้นตลอดทุกล็อตที่เข้ามาค่ะต่อมาเราก็จะตรวจสอบน้ำหนักสุทธิ 60 แคปซูลต่อ 1 กระปุกด้วยค่ะว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ น้ำหนักที่ได้ของขวดนี้นะคะคือ 47.56 นะคะซึ่งตามน้ำหนักที่แสดงค่ะควรจะมีน้ำหนัก 44.40 นะคะซึ่งถือว่าขวดนี้มีน้ำหนักสุทธิของผลิตภัณฑ์ที่เกินกว่าที่ declare weight ค่ะถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมานับจำนวนเม็ดค่ะว่า 1 ขวดเนี่ยว่ามีจำนวน 60 แคปซูลครบถ้วนหรือเปล่าค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียงเม็ดอันนี้เราจะดูรูปทรงของตัวแคปซูลด้วยค่ะว่ารูปทรงเนี่ย สมมาตรแล้วก็มีรูปทรงเนี่ยเหมือนกับเล็บหรือเปล่าค่ะ ต่อมานะคะก็จะผ่าตัวแคปซูลค่ะเพื่อดูน้ำมันภายในแคปซูลค่ะ หลักสำคัญเลยนะคะก็จะดูเนื้อของน้ำมันรำข้าวค่ะสีเนี่ยจะต้องใกล้เคียงกันค่ะก็จะเป็นสีเหลืองส้มนะคะแล้วก็จะต้องไม่พบสิ่งแปลกปลอมภายในแคปซูลค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการหาน้ำมันปริมาณน้ำมันที่อยู่ภายในเม็ดแคปซูลค่ะซึ่งตามสเปคเนี่ยควรจะมี 500 มิลลิกรัมหรือว่า 0.5 กรัมต่อแคปซูลค่ะเราจะหาน้ำหนักของเม็ดแคปซูลก่อนนะคะเพื่อหาเป็นน้ำหนักแคปซูลตั้งต้นค่ะอย่างแคปซูลนี้นะคะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 0.80 กรัมค่ะแล้วก็จะผ่าเอาน้ำมันออกนะคะ แล้วก็ล้างเม็ดแคปซูลด้วยแอลกอฮอล์นะคะเพื่อเอาน้ำมันรำข้าวออกจากตัวแคปซูลให้ได้มากที่สุดค่ะ ค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะผึ่งให้ตัวแคปซูลแห้งก่อนนะคะ ค่ะเมื่อแห้งสนิทนะคะแล้วก็จะชั่งเป็นน้ำหนักแคปซูลเปลือยเปล่านะคะ น้ำหนักเปลือยก็จะอยู่ที่ 0.29 ค่ะหักลบแล้วก็จะได้ 0.5 มิลลิกรัมค่ะถือว่าตรงตามสเปคนะคะค่ะต่อมานะคะเราก็จะนำตัวแคปซูลนะคะมาส่องไฟค่ะเพื่อดูความหนาบางของตะเข็บ จากความสามารถในการส่องผ่านของแสงค่ะค่ะซึ่งลักษณะตะเข็บหรือว่าไฟที่ส่องออกมาจากตะเข็บอะค่ะจะต้องส่องผ่านออกมาที่ใกล้เคียงกันค่ะจะถือว่าตะเข็บมีความหนาบางใกล้เคียงกับเล็บแล้วก็โอกาสในการรั่วซึมน้อยค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะทำการละลายเม็ดแคปซูลค่ะเพื่อทดสอบคุณภาพของแคปซูลค่ะว่ามีคุณภาพใกล้เคียงกันหรือเปล่าค่ะ คุณภาพที่ก็คือหมายถึงว่ามีความสามารถในการละลายที่ใกล้เคียงกันค่ะ ค่ะเมื่อตั้งทิ้งไว้ระยะเวลาผ่านไปอะค่ะในเวลาที่เท่ากันก็ควรจะละลายแล้วรูปร่างหน้าตาคล้ายเซลล์เม็ดเลือดใกล้เคียงกันด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นการตรวจสินค้านะคะ ประเภทของ softgel ค่ะ จริงๆ แล้วทาง Legacy เนี่ยก็ตรวจสินค้าทุกสินค้าเลยค่ะ แล้วก็ทุกล็อตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทผงอย่าง Nutri Pro Whey Choc แล้วก็รูปแบบเม็ดอย่างมัลติวิตค่ะ รวมไปถึงประเภทเครื่องสำอางเราก็มีการตรวจด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
มั่นใจได้แน่นอนค่ะ เพราะว่ากระบวนการถัดไปของเราเนี่ยก็จะเป็นในการเรื่องของการส่งตรวจเข้าห้องแลบค่ะ ที่ห้องแลบตรวจสารสำคัญที่อยู่ในนั้น อาทิเช่น สมมติตัวของน้ำมันรำข้าวใช่ไหมคะ เราก็จะตรวจค่าของสารสำคัญก็คือ gamma oryzanol ซึ่งเราตรวจสอบทุกล็อตว่าปริมาณต้องสอดคล้องตรงตามที่เคลมค่ะ ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าเราได้สารสำคัญครบ
นอกจากการตรวจสอบคุณภาพสินค้าอย่างละเอียดแล้ว เราก็ยังให้ความสำคัญกับการจัดเก็บสินค้าด้วย
ที่ Legacy ค่ะเราให้ความสำคัญกับในเรื่องของกระบวนการจัดเก็บสินค้ามากๆเลย เพราะเราต้องการที่จะรักษาคุณภาพสินค้าไว้ให้ดีตั้งแต่วันที่ผลิตตลอดจนสินค้านั้นหมดอายุเลย คือเราจะจัดเก็บสินค้าไว้ในคลังควบคุมอุณหภูมิ 25 องศา เพื่อให้สินค้านะคะยังคงมีคุณภาพและสภาพที่ดีอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะฝากนักธุรกิจทุกท่านนะคะแต่เมื่อได้สินค้าไปแล้วค่ะ ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านจัดเก็บสินค้าให้ถูกต้องด้วย เพื่อให้สินค้ายังคงมีคุณภาพที่ดีตลอดไปค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ Legacy อะค่ะทำเพื่อ support นักธุรกิจทุกท่านอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจในคุณภาพสินค้าและออกไปทำการตลาดกันได้เลยค่ะ